หลังจากที่พระเอกมุ่งเดินทางเพื่อเข้าไปสำรวจทางด้านในของดินแดนอสูรสวรรค์แห่งนี้ ในจังหวะนั้นเองนะครับในระหว่างทางพระเอกก็ได้ไปเจอกับนายน้อยผู้หนึ่ง ซึ่งนายน้อยผู้นี้ก็จะเป็นสหายของเขาที่ได้เคยเจอมาก่อนหน้านี้ ในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าตัวเขาเองก็จะมีปัญหาใหญ่เกิดขึ้นแล้วนะครับ เพราะเนื่องด้วยมันก็มีคนที่มาจากอาณาจักรต้าหยง ก็จะเป็นศิษย์จากอาณาจักรต้าหยงนั่นเอง มุ่งเข้ามาเพื่อเข้าโจมตีไล่ล่าเขาอยู่ในตอนนี้นะครับ จึงทำให้พระเอกที่ผ่านมาเจอและก็มาเห็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้น พระเอกก็เลยได้บอกให้นายน้อยผู้นี้หยุดและก็ถามกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ซึ่งตัวเขาเองก็ได้บอกเรื่องราวความจริงทั้งหมดกับพระเอกนะครับว่าก่อนหน้านี้พวกเขานั้นหลังจากที่ได้แยกทางจากพระเอกไป ก็ได้ไปเจอกับสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งสถานที่แห่งนั้นก็ดูเหมือนว่ามันจะเป็นพระราชวังชั้นในของดินแดนอสูรสวรรค์แห่งนี้เลยก็ว่าได้ แถมสิ่งที่พวกเขานั้นไปเจอก็เป็นคริสตัลระดับสูงอีกด้วย ซึ่งคริสตัลนี้มันก็จะสามารถดูดซับเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตนเองได้ และก็ยังมีความสามารถประสิทธิภาพมากกว่าคริสตัลปกติอีกด้วยนะครับ จึงทำให้พระเอกที่ได้ยินเช่นนี้แล้วนะครับ ตัวเขานั้นก็ยังไม่รู้นะครับว่าคริสตัลนี้มันคืออะไร แต่ทว่ามันก็มีศิษย์ที่มาจากอาณาจักรต้าหยง ก็ได้บอกให้พระเอกนั้นรีบหนีออกไปจากที่นี่ซะ เพราะในวันนี้พวกเขานั้นจะทำการจัดการฆ่านายน้อยผู้นี้ให้จงได้ แต่คิดเลยว่าพระเอกนั้นจะยอมนะครับ พระเอกก็ได้บอกกับคนพวกนั้นไป ว่าชายผู้นี้จะต้องไปกับข้าเท่านั้น และเมื่อที่พระเอกนั้นไม่ยอมพวกเขานะครับ พวกเขาเองก็ไม่มีอะไรที่จะพูดกับพระเอกอีกต่อไปทำการระเบิดพลังออกมาในการพุ่งเข้าไปเพื่อโจมตีจัดการฆ่าพระเอก แต่ทว่าการโจมตีของเขานะครับไม่สามารถที่จะทำอะไรพระเอกได้ พระเอกยืนแอคอย่างหล่อเท่นะครับใช้แขนเพียงแค่ข้างเดียวเท่านั้น ก็ป้องกันการโจมตีของเขาได้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก่อนที่พระเอกจะได้พุ่งเข้าโจมตีสวนกลับคืนด้วยพลังเจตจำนงดาบเพียงแค่กระบวนท่าเดียวเท่านั้นนะครับ ก็เรียกได้เลยว่าตัวเขาเองก็ถูกพระเอกนั้นจัดการฆ่าเรียบร้อยไปแล้วอีกหนึ่งนะครับ จึงทำให้ศิษย์น้องของเขาที่เห็นศิษย์พี่ของเขาถูกพระเอกฆ่าไปต่อหน้าต่อตา ก็รู้แล้วนะครับว่าในความแข็งแกร่งของเขาไม่สามารถโจมตีรับมือกับพระเอกได้แน่ และก็เลยคิดว่าจะต้องรีบหนีออกไปจากที่นี่หากำลังเสริมเพื่อมาจัดการฆ่าพระเอกนะครับ แต่ทว่าก็ไม่สามารถหลุดรอดออกจากน้ำมือพระเอกไปได้ พระเอกใช้ดาบของเขาโจมตีไปอีกครั้งนะครับ ก็เรียกได้เลยว่านายน้อยจากอาณาจักรต้าหยงผู้นี้ก็ถูกพระเอกฆ่าจัดการไปอีกคนนะครับ และเนื่องด้วยที่พระเอกนั้นต้องการที่จะรู้ว่าคริสตัลนี้มันคืออะไรยังไง ตัวนายน้อยผู้นี้ก็ได้นำเอาคริสตัลที่เขานั้นได้เจอ มาให้พระเอกได้ตรวจสอบดูนะครับ ซึ่งพระเอกหลังจากที่ตัวเขานั้นได้ทำการตรวจสอบใช้พลังจิตของเขาได้ดูแล้ว พระเอกก็ได้พบว่าคริสตัลนี้ก็เรียกได้เลยว่าเป็นเกรดพรีเมียม ถ้าเกิดว่าตัวเขานั้นสามารถนำมาดูดซับได้ ดูดซับเข้ากับพลังสายเลือดสายฟ้าของเขา ถ้าเกิดว่าเป็นเช่นนั้นได้จริงๆนะครับ เขาเองก็จะสามารถบรรลุพลังไปถึงระดับกษัตริย์ได้แน่นอน พระเอกก็เลยได้ขอร้องให้นายน้อยผู้นี้นำทางไปยังสถานที่แห่งนั้น เพราะตัวเขานั้นก็อยากจะได้สมบัตินี้เหมือนกันนะครับ พระเอกไม่ได้แย่งนะครับผม เพราะเนื่องด้วยที่พวกเขาเองก็เป็นพันธมิตรกันมาก่อนอยู่แล้วนะครับ และหลังจากที่นายน้อยผู้นี้พาพระเอกมาถึงยังซากปรักหักพังแห่งนี้แล้ว ก็จะเป็นพระราชวังชั้นในของดินแดนอสูรสวรรค์แห่งนี้ จึงทำให้ตัวพระเอกที่พยายามสัมผัสดูนะครับตัวเขานั้นก็ไม่สามารถสัมผัสได้ถึงจุดที่ลึกๆได้ เนื่องด้วยสถานที่แห่งนี้มันมีบางสิ่งบางอย่างที่แข็งแกร่งคอยปกป้องเอาไว้อยู่นะครับแถมถึงแม้พระเอกนั้นพยายามที่เดินเข้าไป ตัวเขาเองก็ทึ่งเหมือนกันนะครับในสถานที่แห่งนี้ ถึงแม้ว่ามันจะดูสวยงามเงียบสงบก็ตาม แต่ทว่ามันจะต้องแอบแฝงไปด้วยอันตรายที่ซ่อนอยู่ในสถานที่แห่งนี้แน่นอนนะครับถึงแม้ว่าพระเอกนั้นอยากพยายามที่จะเดินเข้าไปก็ตาม แต่ทว่านายน้อยที่มากับเอกก็ได้ห้ามพระเอกเอาไว้ เพราะก่อนหน้านี้ที่พวกเขานั้นมาถึงแล้ว ก็ดูเหมือนว่าจะสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่าง และก็อันตรายที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้อีกด้วยนะครับแต่ในเรื่องนั้นพระเอกก็ไม่เป็นกังวลอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าพลังจิตของเขาจะไม่สามารถสัมผัสด้านในได้นะครับพระเอกเลยได้ทำการเปิดใช้รูปแบบสมบัติอีกหนึ่งอย่างของเขานะครับก็จะเป็นน้ำเต้าศักดิ์สิทธิ์ของเขานั่นเอง ได้ทำการปลดปล่อยพลังแมลงของเขาออกมานะครับมันก็จะเป็นพลังแมลงไฟนั่นเองนะครับเพื่อที่ตัวเขาเองจะใช้ในการตรวจสอบในสถานที่แห่งนี้ดู ถ้าเกิดว่ามันมีอันตรายนะครับก็จะให้แมลงนี่แหละทำการจัดการฆ่าพวกมันไปก่อน จึงทำให้นายน้อยผู้นี้ที่ได้เจอแมลงไฟของพระเอกนะครับแถมก็ยังเป็นน้ำเต้าศักดิ์สิทธิ์อีกด้วย ตัวเขาเองก็ทึ่งมากๆนะครับผมเพราะถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในด้านพลังและก็สมบัตินี้ ก็เรียกได้เลยว่าเป็นสมบัติที่สุดแข็งแกร่งมากๆ แม้แต่คนที่มีความสามารถที่อยู่ในระดับกษัตริย์ก็ยากที่จะสามารถรับมือได้นะครับโอเคนะครับผมสำหรับ EP นี้ก็จบกันไปก่อนนะครับมันอาจจะสั้นหน่อยนะครับคุณเนื่องด้วยที่ตอนจริง ๆ มันก็สั้นเหมือนกันนะครับผมเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นนะครับก็ถ้าเกิดว่าจะรับชม EP หน้าคลิปหน้าก็จะมาในทุกวันอังคารและก็วันอาทิตย์นะฮะทุกคนโอเคนะครับกว่าผมจะไปได้ก็อาจจะไปในอีกวันถัดไปนะครับผมสำหรับเรื่องอื่น EP หน้าคลิปหน้าก็จะมาใหม่ในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมโอเคนะครับบ๊ายบาย